ปั๊มดับเพลิงเก่า สวัสดีครับ พบกันในรายการรุ่นเก๋าเล่าเรื่องปั๊ม จากผมอาจารย์เชาครับ วันนี้ก็มาเล่าเรื่องถึงเรื่องปั๊มดับเพลิงเก่านะครับ ก็มีเกษตรกรหรือผู้ใช้ปั๊มหลายคน ก็เห็นว่าปั๊มดับเพลิงเก่าที่ขายตามท้องตลาด มีราคาถูกมากครับ น่าสนใจก็เลยลองซื้อดูละครับ ครับ จะบอกว่าปั๊มดับเพลิงเก่าเนี่ยเขาสร้างมาเพื่อใช้ดับเพลิงนะครับ ไม่ได้ใช้ในการเกษตรและอุตสาหกรรมนะครับ ปั๊มดับเพลิงถูกสร้างมาเนี่ยเขาจะโม่เครื่องให้แรงนะครับ คือเครื่องเล็กก็โม่เครื่องให้แรงเพื่อใช้ในการดับเพลิงในช่วงเวลาสั้นๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอามาใช้ยาวๆนะครับปั๊มดับเพลิงเนี่ยมันจะวิ่งได้ประมาณไม่เกิน4ชั่วโมงเครื่อง overheat ครับ เพราะว่าจริงๆดับเพลิงไม่เกิน30นาทีนะครับ อันนั้นเป็นการลดต้นทุนของปั๊มดับเพลิงนะครับ เพราะนั้นเอาไปใช้อย่างอื่นไม่ได้ครับ และอีกอย่างก็คือว่าปั๊มดับเพลิงเนี่ยอะไหล่หายากนะครับหาคนซ่อมก็ยากนะครับ ก็มีคนซื้อมา ก็มาปรึกษาผมก็เอาไปทำกันนะครับ ก็คือ เป็นดับเพลิง4สูบครับ ก็เอาไปลด รอบลงนะโมลด ทำให้มันวิ่งได้นะครับ มันก็วิ่งได้ครับ แต่ว่าเอาไปใส่ปั๊มดับเพลิงปั๊มน้ำจริงแล้วมันวิ่งไม่ไหว เพราะว่า ไอ้ตัวปั๊มเนี่ยมันสำหรับแรงม้าที่โมแล้วแรงม้าสูง พอเราปรับเครื่องลงไปให้มันต่ำเนี่ยมันก็วิ่งไม่ไหวทำไปทำมาก็เลยไม่รู้จะทำยังไงดีครับ จะเปลี่ยนปั๊ม ก็เสียตังค์จะเปลี่ยนปั๊มเป็นเครื่องดับเพลิงก็ยุ่งยากวุ่นวายต้องใช้เงินเยอะแยะนะครับ อันนี้ก็เป็นความผิดพลาดของคนที่ไม่รู้ว่าซื้อปั๊มดับเพลิงมานะครับ ครับทีนี้ว่าอยากจะบอกว่าถ้าปั๊มดับเพลิงเนี่ยของเรามีอยู่นะครับทางบริษัทเราทำอยู่ของเราเนี่ยใช้ได้ทั้ง ดับเพลิงและอุตสาหกรรม เราสร้างเครื่องให้มีทนทานไม่โมแบบนั้นนะครับ มีแรงวิ่งได้เป็นวันๆไม่มีปัญหาอะไรครับ อันนี้ผมก็จะพาไปดูปั๊มดับเพลิงนะครับปั๊มดับเพลิงยังอยู่ทางด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวตามผมไปครับ ปั๊มดับเพลิงที่เป็น เบนซินอะไรก็เหมือนกันนะครับ กินน้ำมันเยอะกินน้ำมัน 4-5 เท่าของปั๊มน้ำมันของเครื่องธรรมดาแล้วครับ เพราะนั้นอย่าไปซื้อมาใช้นะครับ ถ้าเราจะใช้ดับเพลิงอย่างเดียวเนี่ยโอเคครับใช้ได้ครับ แต่ว่าถ้าเรามาใช้ในกิจการอื่นใช้ไม่ได้นะครับ แต่ปั๊มดับเพลิงห้ามไปรดน้ำต้นไม้นะครับ วิ่งช้าๆมันพังครับ เพราะว่ารอบมันไม่ได้ครับ อันนี้คือเครื่อง ปั๊มดับเพลิงนะครับนี่เราสร้างขึ้นมานะครับ เราทำให้แรงได้ไม่ต้องโมครับ สามารถวิ่งได้เป็น 24 ชั่วโมงได้สบายครับสามารถดับเพลิงได้และใช้ในการเกษตรอุตสาหกรรมได้แต่ซื้อต้องซื้อแบบนี้นะครับ ต้องให้เราต่อเองหรือว่ามีบริษัทที่รับจ้างต่อนะครับ ครับ อันนี้เรารับจ้างต่อสนใจก็ติดต่อกลับมานะครับ อันนี้คือปั๊มดับเพลิงและรายละเอียดของปั๊มดับเพลิงครับ วันนี้ก็มีสาระดีๆมาฝากกันที่แล้วครับ ครับ จากผมอาจารย์ชาวครับ ชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีครับ